สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก พื้นที่อนุรักษ์สมบูรณ์ เพิ่มพูนสัตว์ป่า ทุกภาคส่วนร่วมพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก มีภารกิจหลักในการอนุรักษ์ สงวน คุ้มครอง ฟื้นฟู ดูแลรักษา ส่งเสริม และทำนุบำรุงทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช จึงมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาพื้นที่ป่าอนุรักษ์ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้ชุมชน มีความรู้สึกรัก หวงแหน และมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรในท้องถิ่น เพื่อเป็นการรักษาสมดุลระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า แหล่งอาหาร แหล่งนันทนาการ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ พื้นที่ความรับผิดชอบ ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในท้องที่จังหวัดตาก เนื้อที่ สี่จุดสาม ล้านไร่ และจังหวัดสุโขทัย เนื้อที่ ห้าแสนห้าหมื่น ไร่ รวมเป็นเนื้อที่ทั้งสิ้น สี่จุดแปดห้า ล้านไร่ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก มีการจัดแบ่งโครงสร้างการบริหารงานภายในออกเป็น แปด ส่วน สอง กลุ่ม และ หนึ่ง ศูนย์ เพื่อให้บังเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเป้าหมาย ดังนี้ ส่วนอำนวยการมีภารกิจหน้าที่ในการบริหารงานทั่วไป งานธุรการ งานบุคลากร งานสารบัญ งานการเงิน บัญชี และงบประมาณ งานพัสดุ อาคารสถานที่ และยานพาหนะ งานแผนงาน และติดตามประเมินผล งานสารนิเทศ งานวิทยุสื่อสาร รวมทั้งงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร มีภารกิจหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานด้านการป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช งานด้านคดีและของกลาง และการกระทำผิดกฎหมาย ว่าด้วยการป่าไม้ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก มีหน่วยงานในสังกัด สี่ หน่วยงาน ส่วนอุทยานแห่งชาติ มีหน้าที่ในการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ จัดการด้านงานป้องกันและปราบปราม งานบริการการท่องเที่ยว งานด้านวิชาการของอุทยานแห่งชาติในสังกัด กระตุ้น ปลูกฝังจิตสำนึก ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ทั้งนี้โดยมีอุทยานแห่งชาติในสังกัดจำนวน เจ็ด แห่ง วนอุทยานจำนวน เจ็ด แห่ง ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า มีหน้าที่ในการบริหารจัดการการอนุรักษ์สัตว์ป่า การป้องกันและควบคุมโรคในสัตว์ปีกธรรมชาติ หรือโรคไข้หวัดนก และงานสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า การตรวจสอบอนุญาตและติดเครื่องหมายประจำสัตว์ป่า ทั้งนี้โดยมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในสังกัดจำนวน สี่ แห่ง ส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์มีภารกิจรับผิดชอบในการฟื้นฟูและรักษาระบบนิเวศในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ดำเนินกิจกรรมชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์ โดยสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช และรับผิดชอบดำเนินการตรวจพิสูจน์ สิทธิการถือครองที่ดินของราษฎร ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ดินทำกินของราษฎร มีหน่วยงานในสังกัด สามฝ่ายหนึ่งศูนย์ และมีสวนป่า โครงการในความรับผิดชอบ หกสิบแปด สวน โครงการ และโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติทั้งหมด แปดสิบหก แปลง ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า มีภารกิจหน้าที่ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้เรื่องไฟป่าแก่ชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนช่วยกันดูแล และระมัดระวังการใช้ไฟในพื้นที่ป่า ระมัดระวังการเผาไร่ เผาขยะด้วยการจัดทำแนวกันไฟ รวมทั้งการดำเนินมาตรการควบคุม และป้องกันไฟป่า โดยสถานีควบคุมไฟป่าในสังกัด ซึ่งมีสถานีควบคุมไฟป่าทั้งสิ้น หก สถานี หนึ่งศูนย์ ส่วนจัดการต้นน้ำ ส่วนการจัดการต้นน้ำมีภารกิจหน้าที่ในด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ระบบนิเวศ ต้นน้ำที่เสื่อมโทรม ป้องกัน รักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำ และทรัพยากรธรรมชาติ กำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าต้นน้ำ และที่ดินให้มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้ชุมชน เข้าใจตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม และมีจิตอาสาในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ป้องกันรักษา ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน บนพื้นที่สูงตามแนวปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งมี หก หน่วยการจัดการต้นน้ำ ดำเนินการในพื้นที่ สี่ ลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำสาละวิน ลุ่มน้ำปิง ลุ่มน้ำยม และลุ่มน้ำแม่กลอง ส่วนประสานงานโครงการพระราชดำริ มีภารกิจรับผิดชอบในการประสานการดำเนินงาน วิเคราะห์ วางแผนจัดทำงบประมาณในเบื้องต้น รวมทั้งการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ และโครงการเฉพาะกิจอื่นๆ ในท้องที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ซึ่งมีโครงการในความรับผิดชอบ เจ็ด โครงการ กลุ่มงานวิชาการมีภารกิจในการให้บริการความรู้ทางด้านวิชาการป่าไม้ จัดทำสวนสมุนไพร เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานและบุคคลทั่วไปได้ศึกษา เผยแพร่ความรู้ด้านป่าไม้ ทำการสำรวจทรัพยากรป่าไม้ เพื่อประเมินสถานภาพและศักยภาพท้องที่จังหวัดตากและจังหวัดสุโขทัย กลุ่มงานกฎหมาย มีภารกิจหน้าที่ในการให้คำแนะนำคำปรึกษาด้านกฎหมาย กฎระเบียบ และแนวทางปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานให้แก่ส่วนต่างๆ และหน่วยงานภาคสนาม รวมถึงการตอบข้อหารือด้านกฎหมายแก่หน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ยึดถือเป็นแนวทางที่ถูกต้องในการปฏิบัติงาน ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ รับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการภูมิสารสนเทศ ระดับภูมิภาค ดูแลระบบเว็บไซต์ และระบบงานตามภารกิจ พัฒนาระบบสารสนเทศ และจัดทำคู่มือการดำเนินงาน ระดับพื้นที่ ส่งเสริมการพัฒนาระบบการจัดเก็บ ระบบแลกเปลี่ยน และระบบเครือข่าย ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ป่าไม้ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญยิ่ง และมีความจำเป็น ต้องมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถสนองความต้องการของมวลมนุษยชาติได้อย่างมีความเหมาะสม ทั้งด้านปริมาณ คุณภาพ และมีความยั่งยืน ซึ่งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานในภารกิจรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถในการอนุรักษ์ฟื้นฟู ดูแลรักษาพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อดำรงไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และความหลากหลายทางชีวภาพให้คงอยู่ ช่วยรักษาระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมให้มีความสมดุลและยั่งยืนสืบไป